มาถึงวันพระราหูครับและนี่คือดวงของท่านในช่วงนี้เลยครับ
เรื่องการงานนะคะ การค้าการขายดี ใครทำงานเกี่ยวกับระหว่างประเทศ
โอ้โห
โลจิสติก Import Export นะคะ
อือฮึ
งานดี
อืม
ได้ลูกค้าใหม่ ในส่วนของลูกค้าเก่านะคะ
อืม
ก็มีโอกาสที่จะติดตามเข้ามาจบอีกเหมือนเดิม
อืม อืม อ่า
ในส่วนของการค้าการขายสัปดาห์นี้การขายดีมากมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้นะคะ
อืม อืม
อาจจะต้องวางแผนในส่วนเรื่องเวลาหน่อยนะคะ ระวังการงานติดขัดมีปัญหาก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือทำให้การงานผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ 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 อ่ะวันพุธกลางคืนนะสำเร็จแน่นอนครับงานดีเงินดีครับ เงินดีป่ะ
รู้ได้ไง ดีจริงๆด้วยค่ะ
อ่ะต้องดีสิ
ไม่รู้รู้ได้ไง การเงินนะคะ ช่วงนี้การเงินวันพุธกลางคืนเงินดีมี
ครับ
ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่ามีโอกาสซื้อบ้านใหม่รีโนเวทบ้านใหม่
ครับ
หรือถอยรถใหม่
อ่า
มีโอกาส มีเงินเก็บมีเงินก้อนรับโชคนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าดวงดีเลยค่ะ
อืม ต้องบอกแบบนี้ฮะที่วันพุธกลางคืนคุณมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่รถใหม่ เอาไปกันต่อเรื่องกันไป
ดวงดีจริงๆ
<laughs> ครับ
ในส่วนเรื่องความรักความรักก็ดีนะคะแฮปปี้มีความสุขพากันไปทำบุญเดินทางไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะทำให้เสริมดวงชะตาความรักแน่นแฟ้นมากขึ้น
อ่า ครับ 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 อืมอืม
คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจไวๆนี้
อ่า
ในส่วนเรื่องสุขภาพ
ครับ
ช่วงนี้สุขภาพดีนะคะ
อ่าฮะ
แต่ท่านใดที่เป็นสายดื่มสายตี้ต้องระมัดระวังการขับรถนะคะ
ครับ
อย่าดื่มอย่าตี้เยอะระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะ
อืม อืม ครับ อ่ะช่วงนี้อาจจะดีไงแบบฉลองหน่อย
อย่าฉลองหนักเนาะ
ว่ากัน อ่ะเรื่องสุดท้าย
โชคลาภนะคะโอ้ยโชคลาภโดดเด่นสุดๆเลยค่ะเห็นไหมคะนี่โอ้โหนับเงินกันไม่หวั่นไม่ไหวนะคะถ้าใครมีเลขเด็ดอะไรก็คอมเมนต์บอกหมอตาลบ้างนะคะอยากจะเป็นเศรษฐีค่ะ
ครับ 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 อ่ะ ทำบุญเสริมดวงครับดีแล้วดีอีกดียิ่งขึ้นไปครับทำบุญโรงพยาบาลครับและทำบุญด้วยการสร้างพระดวงเฮงปังดังแน่นอนครับวันพุธกลางคืนครับเลขนำโชคคือ17854ครับ17854นี่คือทีมวันพุธกลางคืนครับเป็นดวงชะตาราศีดีมีโอกาสรับทรัพย์รวยปังเฮงๆครับมาถึงทีมวันพฤหัสบดีครับและนี่คือดวงของท่านในช่วงนี้ครับ
การงานนะคะ คนวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้นะ
สัปดาห์นี้2สัปดาห์
2 สัปดาห์นี้นะคะ
ว่าไป
การงานดีราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรใครที่คาดหวังว่าจะได้ลูกค้ารายใหม่ที่จะทำงานใหม่ที่รองานรอผลตอบรับอยู่มีโอกาสได้รับข่าวดี
ครับ อืม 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 อืม
งานโดดเด่น
ครับ
ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำนะคะ
ครับ
ดีปังค่ะ
ว้าว
ไปต่อกันในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ
ครับ
การเงินช่วงนี้ต้องระมัดระวังเสียเงินเสียทองไปกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โรคประจำตัวหรือการซื้อประกันนะคะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การใช้เงิน
ครับผม อ่า
ในส่วนของเรื่องความรักนะคะหมั่นดูแลเอาใจใส่เทคแคร์กันดีดูแลกันแบบนี้ดีอยู่แล้วนะคะก็ในส่วนของคนโสดเนาะก็มีโอกาสพบคนถูกใจจากการร่วมงานหรือการ
ครับ อืม
แนะนำจากเพื่อนคนใกล้ตัวนะคะคนโสดมีโอกาสจะสละโสด
อ่ะ ครับผม จ้ะ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับ
เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ
อ่า
สุขภาพระมัดระวังในส่วนของระบบช่องท้องทางเดินอาหาร
อืม
กรดไหลย้อนนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพหน่อยความเครียดความกดดันก็ทำให้
ครับ ความเครียด เออ
สุขภาพไม่ดีได้
ครับ
ในส่วนของเรื่องโชคลาภนะคะช่วงนี้มีโอกาสมีโชคลาภ
ครับ ครับ
จากงานนะคะโดดเด่นจากโชคลาภจากงาน
อืม อืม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 
ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงนะคะก็ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา
ครับ
เป็นเรื่องที่ดี
เรื่องงานของวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างดีครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของโชคชะตาสนับสนุนเขาบอกว่าเก่งอย่างเดียวต้องเฮงด้วยดังนั้นเลยชาวพฤหัสอาจจะเฮงในเรื่องของโชคลาภครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญโรงพยาบาลครับทำบุญ ถวายน้ำดื่มนี่ยิ่งไหลปื้ดเลยนะฮะแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนจำนำพรรษานะครับเลขนำโชคคือ198764ครับ198764นี่คือเลขนำโชคของทีมวันพฤหัสบดีเฮงปังครับผม
ค่ะ